ใครอยากเป็นผู้รับเหมา อยากสร้างตึกหรืออาคารใหญ่ ๆ หรืออยากทำงานอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมยกมือขึ้นได้เลยครับ ที่นี่คือภาควิชาวิศวกรรมโยธาและสิ่งแวดล้อม
สิ่งที่เราจะเรียนในของโยธาเนี่ยนะครับ เราก็จะเรียนทางด้านงานที่เกี่ยวกับการก่อสร้างทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสร้างอาคารนะครับ สร้างตึกนะครับ สร้างถนน สร้างเขื่อน นะครับ สร้างฝายเก็บน้ำครับ ออกแบบระบบจราจรนะครับ ออกแบบระบบเก็บน้ำนะครับ ระบบประปาครับ ก็คืออะไรที่เกี่ยวกับการก่อสร้างเนี่ยเราเรียนกันหมดเลยนะครับ ในสาขาโยธา เมื่อจบออกไปเนี่ยนะครับ บัณฑิตของเราที่เป็นวิศวกรนะครับ ก็ไปทำงานได้หลากหลายรูปแบบมากครับ ในส่วนของสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับ เราก็บัณฑิตของสิ่งแวดล้อมนะครับ เราจะเรียนอะไรกันบ้างนะครับ สิ่งที่เราจะเรียนกันก็คือเรียนเกี่ยวกับน้ำนะครับ น้ำดีนะครับ น้ำเสีย อากาศดี อากาศเสียนะครับ แล้วก็ เรียนของดินดีดินเสียนะครับ ก็คือเราจะทำอย่างไรนะครับ ไม่ให้ สิ่งแวดล้อมที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับ มันเสื่อมโทรมลงไปนะครับ มีการปนเปื้อนนะครับ และถ้าเกิดเหมือนเสื่อมโทรมไปแล้วเนี่ยนะครับ จะทำยังไงให้กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของบัณฑิตศึกษาเนี่ยนะครับ เราก็มีทั้งปริญญาเปโทรแล้วก็ปริญญาเอกนะครับ ซึ่งก็มีงานวิจัยมากมายนะครับ เรามีผลงานทางวิชาการเนี่ยซึ่งส่งไป ตีพิมพ์ในระดับโลกนะครับ มากมายนะครับ ผลงานที่เด่นๆที่อาจจะหลายคนอาจจะเคยได้ยินก็คือ เช่นงานเรื่องของงานปะการังเทียมนะครับ นี่เป็นของโยธาครับที่เราจะใช้ปะการังเทียมเนี่ยครับหย่อนลงไปในทะเล แล้วก็เป็นตัวที่ป้องกันไม่ให้ชายฝั่งถูกกัดเซาะนะครับ อันนี้ก็เป็นงานปะการังเทียม นอกจากนั้นปะการังเทียมเนี่ยนอกจากทำให้ชายฝั่งไม่ถูกกัดเซาะแล้วเนี่ยครับก็ยังเป็นที่อยู่ของปูปลากุ้งหอยอะไรได้ด้วยนะครับ ก็ส่งเสริมระบบนิเวศได้ด้วยนะครับ งานวิจัยที่เด่นๆในของสิ่งแวดล้อมก็จะเป็นพวกระบบก๊าซชีวมวลนะครับหรือที่เรียกว่าไบโอแก๊สนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันมีเทคโนโลยีของทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่จะเอาขยะนะครับ หรือว่าเอาเศษอาหารเนี่ยไปหมักนะครับ และก่อให้เกิดแก๊สมีเทนนะครับ แล้วแก๊สมีเทนตัวนี้ครับไปเป็นแก๊สหุงต้มหรือผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะครับ อันนี้ก็เป็นงานวิจัยเป็นเบื้องต้นนะครับที่เรา มีการทำการวิจัยในภาควิชาของเรานะครับ
Hello, so my name is Fleur Lamiable. I come from French, Montpellier. I study at the Polytech Montpellier School and I study science and technology of water.
Good afternoon. My name is Xie Xiaoguang. I'm from China. My nickname is Sunny, and I come here for 1.5 years already. My advisor is Dr. Tracy, and my co-advisor Dr. Jing and Dr. Village. So for I study here, I found I not only get the knowledge here, but also makes a new friend here. So I say what I want to say is that if you want to study in the best university in the Asia, Prince of Songkla University is a good choice. Thank you.
ต่อไปเรามาถึงภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการ ซึ่งเขามีเรื่องราวดีๆมานำเสนอครับ
พี่คะถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิ มีอะไรล่ะ
วิศวกรรมอุตสาหการคืออะไรเหรอคะ แล้วเขาเรียนเกี่ยวกับอะไร แล้วจบไปแล้วจะไปทำงานเกี่ยวกับอะไรคะ
โห เล่นถามซะยาวเลย ไอเราจะตอบเองก็ตอบได้อยู่นะ แต่กลัวว่าจะตอบได้ไม่ดีเลยสิ นั้นเอาอย่างนี้ละกัน เดี๋ยวพี่จะลองหาข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการดูเผื่อว่าจะมีคำตอบที่ดีกว่าที่พี่รู้ เราสองคนจะได้รู้กันเลยว่าภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการเป็นยังไง
นักศึกษากำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับวิศวกรรมอุตสาหการอยู่ใช่ไหมคะ งั้นเชิญทางนี้เลยค่ะ ภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการเป็นภาควิชาหนึ่งในคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่เน้นในเรื่องของการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพที่สามารถคิดและวิเคราะห์ในเรื่องของการบริหารจัดการการผลิตให้กับภาคอุตสาหกรรมและกิจการอื่นๆ ก่อนที่จะไปรู้รายละเอียดของภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการนะคะ อาจารย์อยากจะเชิญพวกเราไปรู้จักภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการมากยิ่งขึ้นค่ะ เราแบ่งการเรียนการสอนออกเป็นหลักสูตรวิศวกรรมอุตสาหการที่เน้นในเรื่องของการบริหารจัดการการผลิต การออกแบบระบบงาน และการวางผังโรงงาน รวมทั้งเน้นในเรื่องของการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ สำหรับหลักสูตรวิศวกรรมการผลิตจะเน้นในเรื่องของการออกแบบและพัฒนากระบวนการผลิตที่มีประสิทธิภาพด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ห้องวิจัยการประยุกต์เทคโนโลยีการผลิตเป็นห้องดำเนินงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการคิดค้นเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยและสามารถผลิตงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ห้องวิจัยระบบการผลิตอัจฉริยะเป็นห้องดำเนินงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิตผลิตภัณฑ์อย่างอัตโนมัติทันสมัยและชาญฉลาดในการดำเนินงาน ห้องวิจัยการยศาสตร์และเทคโนโลยีความปลอดภัยเป็นห้องดำเนินงานวิจัยที่มุ่งเน้นการศึกษาเรื่องการปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานโดยคำนึงถึงความสามารถและข้อจำกัดของร่างกายมนุษย์ทั้งนี้เพื่อให้มนุษย์ทำงานได้อย่างมีความสุขสมดุลลดความเครียดความล้าในการทำงาน อาจารย์รับรองได้ว่าเมื่อนักศึกษาเข้ามาเรียนในภาควิชานี้แล้วจะพร้อมไปด้วยความดีความอบอุ่นและความรู้ที่เรามอบให้อย่างเต็มเปี่ยมค่ะสวัสดีค่ะ